สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวิดีโอนี้นะคะครูวารีจะมาแนะนำวิธีการเข้าห้อง Zoom เพื่อที่จะไปเรียนออกเสียงกับครูวารีนะคะ คนที่ใช้ระบบ แอนดรอย นะคะที่ใช้ Samsung Oppo Vivo Huawei นะคะ นอกเหนือจาก iPhone iPad แล้วเนี่ย เราสามารถเข้านะคะผ่านลิงก์ที่ครูส่งให้ได้เลยนะคะ เข้าไปเลย อย่าง แตะลิงก์เข้าไป แล้วก็อย่าลืมใส่ชื่อตัวเองนะคะ ถ้างั้นครูก็ไม่สามารถที่จะรับเข้าห้องเรียนได้ เพราะว่าครูไม่รู้ว่าใครเป็นใครกดลิงก์เข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นใส่ชื่อตัวเองในช่องสี่เหลี่ยมนี้ด้วยนะคะ แล้วก็กดโอเค พอกดโอเคเสร็จแล้วเนี่ย กดคำว่า Join with video เสร็จแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะเข้าไปรอหน้าห้องว่างั้นเถอะครูจะอนุมัติก่อนนะคะ เนี่ยค่ะครูก็จะรออนุมัติ กดตรง Call over Internet เพื่อเปิดเสียงค่ะ ถ้าไม่เปิดตัวนี้นะคะ ครูจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ ทางนักเรียนจะได้ยินเสียงครูฝ่ายเดียว เพราะฉะนั้นต้องเปิดนะคะ ทีนี้ปิดไมค์เวลาครูพูดกับนักเรียนคนอื่น แล้วก็ปิดวิดีโอถ้าเราไม่อยากให้คนเห็นเรานะคะ เรียนจบแล้วกดปุ่มสีแดงข้างบนออกค่ะ